สวัสดีครับทุกคน <sighs> วันนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะไม่อยากจะบังแบบว่าทั้งชื่อเรื่องแล้วก็แบบตัวละครนะเนาะ ก็ จะมารีวิว Netflix Series Russian Doll นะครับผมแล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket กับผมอีกครั้งนะครับ <laughs> ก็วันนี้ทุกคนอันนี้เป็น อี พี ศูนย์นะ เหมือนเดิมเนาะก็คือแบบอืมถ้าเกิดคนที่มาดูผมก็จะ พอรู้แล้วคร่าวๆเนอะว่าแบบเออผมก็จะแบบมี อี พี ศูนย์อะไรอย่างงี้เพื่อแบบรีวิว กว้างๆก่อนจะบอกว่าที่ผมดูเรื่องที่ผมดูเนี่ย Netflix Series Russian Doll เนี่ยเพราะว่านี่เลยคนนี้เลยเนี่ยที่คนที่ทุกคนเห็นนะเป็นตัวเป็นตัวละครหลักเลยนะของซีรีส์นี้นะครับผมถ้าใครสงสัยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมเพราะว่าผมติดเขาคนนี้อ่าผมจำชื่อจริงเขาไม่ได้นะแต่ผมเรียกเขานิกกี้ <laughs> เพราะว่าเขามาจากตัวละครนี่ครับ Orange is the New Black นะครับผมโอ้ยมันดังมากเลยทุกคนช่วงนึงในประเทศไทยเลยนะ Orange Orange is the New Black แล้วก็ดูแล้วก็แบบเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเลยแล้วก็ทำมาจากเรื่องจริงด้วยนะทุกคนถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับผมนี่ผมขึ้นรูปไว้ให้นะ <laughs> มาจากซีรีส์นี้เลยนะครับผมอืมนิกกี้ผมขอเรียกเขานิกกี้แล้วกันนะนิกกี้เป็นตัวเป็นตัวละครไม่ใช่แค่ตัวละครหลักนะทุกคนแต่เขาถึงเป็น Executive Producer ของเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับ Russian Doll คือต้องบอกว่าแบบถ้าเกิดทุกคนดูตามรูปก็อาจจะแบบเฮ้ยดูแปลกๆเลยเนาะจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่านะหรือว่าเป็นแนวไหนแนวของเขาอะอืมถูกจัดอยู่ในแบบว่าเป็น mystery นะครับลึกลับแล้วก็รวมไปถึงอ่าดราม่า comedy นะครับผมก็อืมแปลกดีเนาะดราม่า comedy มารวมกันแต่ก็มีมีมันก็มี comedy จริงๆอ่าอันนี้ก็ว่าไม่ได้แล้วก็รวมไปถึงแบบว่าวิธีการนำเสนอธีมเรื่องไทม์ไลน์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบเฮ้ยน่าสนใจนะอ่ะตอนตอน อี พี แรก อี พี สองอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่หลังจากนั้นคือแบบ มันมากขึ้นเรื่อยๆมันมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนน่าสนใจมากๆตอนนี้มีสอง อี พี นะ แล้วก็ผมมีเท่าที่ไปหาข้อมูลมาก็อาจจะมี อี พี สามเอ้ยอาจจะมีซีซั่นสามขอโทษทุกคนอาจจะมีซีซั่นสามมานะทุกคนถ้าเกิดใครชอบแนวแบบวิทยาศาสตร์ mystery ก็ลองไปดูได้นะทุกคนแบบ เฮ้ยเป็นแนววิทยาศาสตร์ที่แบบไม่มีความวิทยาศาสตร์เลยอะทุกคนเข้าใจอารมณ์ปะมันไม่ใช่แฟนตาซีอะเนาะมันเป็นวิทยาศาสตร์แบบ เป็นแนววิทยาศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยถ่ายทอดให้ทุกคนได้ได้ดูว่าแบบเฮ้ยมันแบบไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าใช้การดำเนินเรื่องใช้มุมกล้องใช้แบบการตัดต่อต่างๆช่วยอ่ะการแสดงต่างๆช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยทุกคนดีว่ะผมดีผมว่าดีมากๆเลยอ่ะเออไม่คิดว่านิกกี้คือคนนี้เขาจะแบบอืมมีความแบบ มีมีความคิดความอ่านทางด้านนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเพราะแบบเออติดภาพจากยอมรับเลยว่าติดภาพจาก Orange Orange is the New Black ที่เกี่ยวกับนักโทษนะทุกคนประมาณนั้นแล้วแบบสุดยอดเรื่องนี้สุดยอดอธิบายได้โคตรดีเลยเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะทุกคนแล้วก็ความเชื่อปรัชญาเยอะแยะมากมาย เออไปดูกันทุกคนดูเรื่องนี้ได้อะไรเยอะจริงๆแล้วไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะให้จบสองซีซั่นเลยแล้วค่อยมา รีวิวทีละซีซั่นนะทุกคนบ๊ายบาย